I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush.
รองเท้าที่เห็นสวยอย่างนี้นะฝีมือรินะนะคะทุกวันเขาจะเป็นคนจัดรองเท้าให้
They grow back while I'm on a one-way track. Now I know what it means to grow old. Yeah, now I know the time I've got, it is just enough to get by. Yeah, it is just enough to get by.
ป๊าป๊าอยากกินสตาร์บัคนะคะชาเขียวก็เลยอ่ะไปซื้อกันแต่เช้าเลย
Sometimes I understand I'm making up.
ไปสตาร์บัคนี่มาที่อาปิตะก่อนนะคะป๊าป๊าจะมาซื้อยากิโทริค่ะเขาเปิดเก้าโมง เก้าโมงห้านาทีเราก็มาเลยนะคะอ้าวเพิ่งเห็นตรงนั้นเป็นโรงเรียนมัธยมปลายอ่ะเสร็จแล้วก็มาแวะซื้อสตาร์บัคนะคะ
モバイルオーダーでライラ
はい、ありがとうございます。ドリンクにてん伺ってます。
ー。はい。
追加でご
バードフライ。
นี่นะเพื่อนมาบ้านแล้วนะคะเนี่ยมาแต่เช้าเชียว <laughs> อืมอันนี้แหละที่หนูกินประจำ
コーヒーの味する。
อ๋อมันมีมันมีรสโคฮีเหรอมันใส่แบบนึงเพราะว่าอันนี้มะหมากดทางมือถืออะทำไม่เป็นปกติจะบอกเขาว่าไม่ใส่โคฮีกินได้ปะอืมกินได้เนาะโอเคมีแล้วก็ริคุกับเลโอนะคะจะไปข้างนอกกันส่วนปั๊ปป่ะอยู่บ้านกับลีนาลีนาเพื่อนมาเล่นเออไปคันใหญ่ลูกไปคันใหญ่เพราะว่าเราไปทางไกลไปไกลเลยอ้าวกุญแจรถอยู่ไหนเนี่ยวันนี้เราจะไปทางทางทะเลนะคะแถวนี้ลงมาสุดนี่เลยแล้วสนามบินอยู่ไหนอะลูกสนามบินก็อยู่แถวนี้แหละเนาะอืมสนามบินอยู่ตรงนี้เลยสนามบินมาหน่อย
I never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back while I'm on a one-way track. Now I know.
มาถึงที่หมายของวันนี้แล้วค่ะ เป็นร้านอาหารที่เป็นแบบบาร์บีคิวซีฟู้ดนะคะ อยู่ริมทะเล คือก่อนอื่นอะเหมือนเราต้องไปซื้อตัวพวกปลากุ้งหอยอะไรในในตลาดปลาก่อน แล้วก็เอามาตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้ค่ะ เป็นที่ให้ไปนั่งปิ้งบาร์บีคิวได้นะคะ ผู้ใหญ่พันเยน เด็กประถม สี่ร้อยห้าสิบ เยน เออแต่ไม่รู้มันต้องไปทางไหนก่อน ลองเดินมาตรงนี้ก่อนละกัน เข้าทางนี้ปะลูก ชื่อร้านอะไรไม่รู้เลยเนี่ย หอยนางรมไม่กล้ากินเลยอ่ะ กลัว ต้องเข้าไปในนี้ใช่ไหมลูก ไม่แน่ใจเข้าไปก่อนละกัน ฝั่งนี้ก็มีเป็นแบบซาชิมินะ ข้าวหน้าปลาต่างๆที่ริคุชอบ อันนี้คือยังไงอ่ะ พวกนี้คือแบบซื้อกลับบ้านนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น แสดงว่าบาร์บีคิวเป็นอีกที่หนึ่ง ข้างในนี้ไม่ใช่บาร์บีคิว เป็นแบบร้านอาหาร ดูราคาก่อน ก็คือแบบเป็นตลาดปลา ใส่บาร์บีคิวจะอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า น่าจะแยกกัน คือเขาบอกมีที่ประมาณแบบพันที่นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องจองก็มาได้ นี่ไงเจอป้ายแล้ว บาร์บีคิว Hamayaki บรรยากาศเย็นนะคะเนี่ย เย็นเลยอ่ะ แล้วใส่เสื้อแขนสั้นมา เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วก็เนี่ยมาหาโต๊ะตามแบบเนี้ย เป็นตรงนี้นะคะเนี่ย เงินนะคะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เยน ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่ง ให้เราเดินไปที่นั่งก่อน ได้โต๊ะเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็ไปซื้อของกันว่าจะกินอะไร คือเอาถาดนี้นะคะไปใส่ของที่เราอยากจะกินไปซื้อมา ซึ่งก็มาเลือกเอาได้ในนี้เลยนะคะ ว่าจะกินอะไร ก็ไม่ก็คล้ายๆบุฟเฟ่ต์แต่ว่าแบบเสียเงินตามจริงที่เอาว่าเอาไหนบ้าง นั่นไงมาถึงก็หอย <laughs> แต่ไม่รู้ว่ากล้ากินไหมอะก็ได้นะ ปลาต่างๆนะคะ แล้วแต่เราจะเลือก ก็พวกน้องหอย เฮ้ย นี่คือปลาตัวละสามร้อยกว่าเยนเนาะ เฮ้ย สี่ร้อยสิบแปดเยน มามาเอาตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเอาแซลมอนเนี่ยเหรอ อ่า เอาปลาด้วยก็ได้ลูก เออเอาเป็นตัวตัวก็ได้ลูก ตัวละสองร้อยยี่สิบเยนอะนี่เลือกปลากุ้งหอยแล้วก็อุ๊ยถ้าใครไม่ชอบกินชอบกินแนวเนื้อก็มีนะคะเนี่ยเนื้อก็ได้จะเป็นพวกเนื้ออะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องกินซีฟู้ดอะมีหลากหลายเลยคือบาร์บีคิวอะล่ะ โอ้โหหลากหลายมากจริงนี่อะไรซอสเหรออุ๊ย อันนี้ก็เป็นกุ้งแบบแพงนะคะแล้วก็มีกุ้งอิเซะด้วยค่ะตัวใหญ่ไปอีกโอ้โห เก้าพันเยน ก็มีพวกผักด้วยค่ะ มีพวกแบบผักผลไม้หนูอยากกินชีสเหรอกินกับอะไรอะลูกวันนี้มีแบบฟองดู ของหวานมัชเมลโล่อุ้ยมีมันด้วย โอ้โหหลากหลายมาก อืมจะกินแบบยากิโซบะหรือแนวนี้ก็ได้ค่ะ โอนิกิริอีกพิซซ่าก็มีอ้าว เอาเท่านี้ก่อนนะคะแล้วค่อยมาเติมใหม่ ทีนี้เราก็กลับไปที่โต๊ะนะคะเราก็ไปปิ้งย่างกัน พูดถึงมันแบบมากินกับเพื่อนง่ายเพราะจ่ายใครจ่ายมันดิ อากาศดีเขายังชั่วหน่อยอ่ะทีนี้ทำไงต่อ นี่ก็นี่ปิ้งตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วเขามีถ่านให้นะตรงนี้ นี่คุณเอาวางได้เลยที่หนูจะกินลูกอืม ใส่ถ่านอีกเหรอใส่ก็ได้ลูกใส่ได้ เขาบอกจะเดี๋ยวเติมไฟหน่อยนะไฟดูอ่อน ใส่ถ่าน <laughs> กว่าจะได้กินรอสุก เห็นเขามีขายน้ำจิ้มซึ่งไม่รู้น้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้ ซื้อมาลองก่อน ความยากลำบากคือแกะหอยยังไงก่อน ข้อเสียคือไม่มีน้ำจิ้มคือจริงๆว่าจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดที่บ้านมาด้วยนะเนี่ย น้ำจิ้มอะไรของเขากันเลยนะ <laughs> จิ้มไปก่อนแล้วกันอะไรไม่รู้ น้ำจิ้มก็ได้อยู่นะคะอร่อยอยู่แต่มันไม่ใช่สไตล์คนไทยเฉยๆอ๋อแกะง่ายอยู่มันเปิดแล้วเออ อืมกินง่ายกินง่าย กลับมากินหอยกันอีกรอบนึง <laughs> อืมโอเคเลย แต่คือคิดถึงกุ้งเผาเมืองไทย <laughs> แต่พูดถึงราคาคือมันแพงหรือเปล่าคะเมื่อกี้ที่เราเสนอมาสามถาดอะเจ็ดพันเยน เหมือนจะแพงปะไม่รู้อะ เหมือนน้อยนะ แต่ต้องไปเอาเพิ่มน่ะกินยังไม่อิ่มแต่ปลาก็ยังไม่สุกเลย อ๋อถ้ามีฝนตกลงมาเขาก็มีที่กันให้นะคะฝนจะตกไหมอะลูก หรอ นี่กินปลาดีกว่า
うん。
ปลาอะไรไม่รู้ ปลาไทยเหรอลูก ชื่อปลาไทยหรือเปล่า อุ้ยแต่เนื้อมันก็ดูน่ากินนะ
うん。
แต่จริงๆพูดจริงๆว่าต้องการน้ำจิ้ม <laughs> ไม่มีน้ำจิ้มอะ น้ำจิ้มอันนี้อีกแล้วอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ โอ้ยคือปลาอร่อยมากเลย
皿が吹っ飛んだよ。
แต่จำเป็นต้องมีน้ำจิ้มใส่เกลือเอาละกัน
まあ知らんけど。
แต่เนื้อดีมาก เนื้อแบบนุ่ม นี่คุณหนูไปเอาอีกตัวนึงดิ ปลาอร่อยนะ อืม
ねえ。まだ全然お腹空いてない。
อืม เดี๋ยวไปเอามาเพิ่มหมดยังของหนูอ่ะ เดี๋ยวไปเอาเพิ่มกันกินให้หมดรอบนี้ กินจิ้มโชยุเหรอ
うまい。うん。
อืม เนี่ยต้องมากินปลาจิ้มโชยุ
うまい。
<laughs> คือแบบคนญี่ปุ่นเขาเป็นสไตล์แบบว่า เออชิมรสชาติที่แท้จริงของตัววัตถุดิบอะ เขาจะไม่ใส่น้ำจุ่มน้ำจิ้มอะไรมากมายหรือเปล่า <laughs> อ่ะแล้วก็กินแบบอ่ะวัตถุดิบที่แท้จริง รสชาติความสดของปลาอะไรอย่างเงี้ย อร่อยปะลูก
あ、そう。
เนี่ยกินกันจนหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาเพิ่มก่อน กินยังไม่อิ่ม เขาให้นั่งได้ถึงบ่ายสองกว่าลูก อืม ปลาที่หมากินเมื่อกี้อร่อยนะ ถูกด้วย ติดใจหอยนางรมนะคะ วันนี้ดีกว่าเป็นแบบข้าว ข้าวอะไรเนี่ย ข้าวเนื้อ มาหมาเอาดีลูกหยิบให้หน่อย ก็เอามาเพิ่มอีกประมาณสี่พันกว่าเยนนะ หอยของนี่ขุนล้วนๆเลย ปลาด้วย นี่เป็นข้าวน่าจะต้องแบบแยก แยกเนื้อปิ้งต่างหากใช่ไหมคะเนี่ย เขาให้ไม้มาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าให้ใช้กับตัวเนี้ยใช้ยังไงอ่ะ เนี่ยไม้เอามาทำไม เนี่ยแล้วใช้กับนี้คือยังไงอ่ะ จิ้ม จิ้มเนื้อเหรอ นี่เลยบอกว่าอิ่มแล้วเนี่ยยังเหลือปลาอีกตัวนึงเนี่ย
え、お前、もう
ลมแรงนะคะ จานปิวเปื้อนเลย <laughs> แต่แต่ทะเลคือไม่สวยนะ <laughs> ทะเลคือแบบ ก็ก็ไม่ได้ใสไม่ได้สวยไม่ได้อะไร นี่แกะยังไงอ่ะหมาก็แกะไม่เป็นนะ ซาซาเอะเนี่ย ได้ปะลูก อย่าให้กระเด็นนะ คือมันหมาก็น้ำจิ้มกระเด็น
メロ、どういうこと？んでもわかんないよ、助けて。
ประมาณนั้นแหละ ใกล้แล้ว
合ってんの？
โอ้ อุ้ย อ่ะร้อน
うん。合ってる。
ให้เดี๋ยวช่วย <gasps> นั่นไงเดี๋ยวทำได้แล้ว เป็นหอยที่ดูหน้าตาไม่น่ากินเลยอ่ะ เฮ้ย นี่คุณกินได้เหรอลูก ยังมีของหวานอีกนะช็อกโก ฟองดู
カカ
ลูก
カカ
แครกเกอร์ อ๋อ แครกเกอร์
カカカカ
เออ แครกเกอร์กับช็อกโกแลต
Yes.
あれ
เร็วหนูไม่กิน
これ、違う
กินป่ะโอเคกินเนาะโอเคเดี๋ยวเอาไปใส่ให้
これになって。
อุ้ยป้าหมาใส่ถ่านไปปุ๊บไฟแรงเลยอ่ะโอ้ยแล้วก็ไม่ใส่ตั้งนาน <laughs> ของหวานก็มายังลูกไอ้ช็อกโกมันยังไม่ละลายเลย เราก็มากินข้าวกระเทียมเนื้อนะคะเสร็จเรียบร้อย เอาใส่ตรงกลางแครกเกอร์แล้วก็กินใช่ปะแล้วไม่จิ้มจิ้มช็อกโกแลตด้วยสิ เออจิ้มช็อกโกแลตด้วย ผลสรุปลิคุบอกว่าจริงๆเรากินข้าวหน้าปลาดิบเมื่อกี้อร่อยกว่าไหม <laughs> อาจจะจริง <laughs> เดี๋ยวมา toilet แล้วนี่มัน toilet อะไรอ่ะไม่เข้าใช่ป่ะไปเข้าที่อื่นก็ได้ป่ะ toilet แบบเขาเรียกอะไรอ่ะทำไมเขาต้องทำ toilet แบบเนี้ยไม่ไหวปะ เฮ้ยเข้ายังไงอ่ะอ๋อ toilet โบราณ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ลูกเบลลูกเบลก็มาอ้อนเลยค่ะเนี่ยดูเขานั่ง อุ้ย หนู หนูทำหมันแล้วแต่ หนูยังฉี่สเปรย์อยู่อ่ะ ถ้าหนูไม่เลิกสเปรย์ หนูก็ต้องใส่แพมเพิร์สตลอดไปนะลูก ฮะ ทำไงหนูถึงจะไม่สเปรย์ครับอืม นี่ค่ะได้ของฝากจากเมืองไทยนะคะพี่แนนเอามาฝากแล้วก็น้องมิโซะก็กลับบ้านไปเรียบร้อย ก็คือขนมสายไหมที่เด็กๆชอบนะ โอ้โหได้เยอะมากเลยอ่ะนี่เรายังมีแป้งแช่แข็งอยู่เลยนะเนี่ยโอ้โหพอดีเลยเย้ กินทันทีอ่ะ แล้วก็เป็นขนมที่บีชอบนะคะก็คือขนมทอฟฟี่เค้กนี่อันนี้ของที่ไหนเอ่ย ของสวนดุสิตที่กินมาตั้งแต่เด็กชอบที่สุดเอ๊ะทำไมมีแบบสวนดุสิตพรีเมียมด้วยคะเนี่ยอืมอันนี้แบบของชอบสุดๆแล้วมันแบบทำไมที่ญี่ปุ่นไม่มีขายทอฟฟี่เค้กอันนี้คืองงมากโอ้โห มาอย่างเยอะมาอย่างเยอะ กินแหลกอะทีเนี้ยอ้าวไม่ได้ผอมแล้ว <laughs> ของชอบมากๆขอบคุณพี่แนนมากเลยนะคะอุ้ยหนูย่าว่าแล้วก็แกะกินเลยค่ะคือวันนี้ไม่กินข้าวเย็นไม่กินข้าวเลยแล้วนะคะเพราะว่าอิ่มมาก กินของหวานเลยอะ เออแพ็กเกจเขาดูดีขึ้นนะเนี่ย โอ้แล้วดูความลำบากลำบนค่ะอะไรเนี่ยอะไรทุกคนนี่มันอาหารมาม่าค่ะโอ้ยทุกคนมันจะเกินไปแล้วนะฮะ มาเฝ้ากันอย่างนี้ยังไงลูกอะโอ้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  นี่ค่ะโอ้โหตอนกลับไทยเราไม่ได้ซื้อกินนะเพราะเราไม่เห็น อือหือ อร่อยเหมือนเดิมนุ่มนิ่มมากค่ะ
ของคือ กัปปะเนี่ย
อ่านี่นะคะได้มาแล้วค่ะ สายไหมที่คุยชอบกิน กับเลโอก็ชอบกินนะสองคนนี้กินเก่ง ได้ไหมการมัดยางแบบเมืองไทย
ピンクの卵。
อืม
お、多くね？
ได้ได้ได้ไม่เยอะไปหรอกกินได้ประมาณนี้กำลังดี <laughs> แบบบึกบึกอืม
タコス。
อืม ไม่ได้มันจะหกอ๋ออ๋อทำเป็นแบบสามเหลี่ยมเนาะเออเออได้อยู่เป็นแบบเครป เดี๋ยวเลโอยังไม่ลงมานะคะถ้าลงมาเดี๋ยวเขาชอบกินแป๊บเดียวหมด อันนี้อร่อยใช่ไหมหมาชอบกินบอกแล้ว หนูกินมันที่ไหนแล้วเนี่ยอันที่สี่แล้ววะเนี่ย
何？
กินจนจะหมดกล่องอยู่แล้วอะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แมวผัดขนนะคะบ้านเต็มไปด้วยขนแมวเพราะว่ามันร้อนไงคะร้อนแล้วเขาจะแบบ
D が出ないから。
ขนหลุดร่วงนี่ก็แบบหวีไปได้หลายตัวแล้วดีขึ้นแล้วอุ้ยไม่งั้นตื่นเช้ามาจะเป็นลมมีแต่ขนแมว แล้วเดี๋ยวทุกคนก็จะอยู่ในโหมดตัวเล็กไม่มีขน กินเลยลูกอันนี้มะหมาเอาไปอุ่นมาแล้วนี่ขู่ก็ชอบกินร้อนๆ
คนที่ทำคะแนน
もう話しかけてこないで。字の書き方と違うから怒られた。西がはち。แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ ซับสไครบ์ด้วยนะครับบ๊ายบาย เฮ้ย
จ้าเนะ
じゃあね。